เรื่องของการเลือกตั้งสว ผมยืนยันมาตลอดยังไงก็เจ๊ง จะเจ๊งด้วยวิธีไหนยังไงก็เจ๊ง นะครับ ยืนยันฟันธงนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของการเลือกตั้งสว การเลือกตั้งสวตอนนี้ก็คนแพ้ก็พาลโวยวายเริ่มต้นตั้งแต่ทักษิณ นะฮะก็มาในฝั่งของก้าวไกล นะฮะก็โวยวายถึงขั้นบอกว่าไม่ควรจะมีสวอีกต่อไปแล้ว
ไม่ใช่สำคัญสำคัญคือว่า มันสอนให้รู้ว่าการที่ปฏิวัติทุกครั้ง เกิดจากความไม่ไว้ใจประชาชน
ค่ะ
คือประชาชนเลือกรัฐบาลมาไม่ไว้ใจก็มีการปฏิวัติ พอมีปฏิวัติปุ๊บก็ออกกติกาที่ส่วนกลางพยายามจะควบคุม ให้ประชาชนทำโน่นทำนี่ตามต้องการ และผลสุดท้ายก็คือว่า วันนี้เนี่ยต้องกลับไปที่ว่า ต้องไว้ใจประชาชน ต้องเชื่อใจประชาชนว่าเขาจะเลือกรัฐบาลเขาจะเลือกกติกาเลือกคนมากำหนดกติกาเขาได้ วันนี้กติกาที่เกิดขึ้นเนี่ย ทุกอย่างมันเป็นตามกติกาที่ เกิดขึ้นหลังจากคณะปฏิวัติทำ
แต่เหมือนกับว่าพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยสายของพรรคภูมิใจไทยหรือว่าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาได้สสเขาได้สวมาเยอะอะค่ะ
ก็นี่ไงฮะมันเป็นเรื่องของกติกาที่ถูกเซต โดยหลังจากการปฏิวัติ แล้วไปคิดว่ากติกาที่ตัวเองคิดเนี่ยดีที่สุดเก่งที่สุดแต่ผลสุดท้ายก็คือ การไม่ไว้ใจประชาชนไม่เป็นสิ่งที่ดีเลยเพราะนั้นต้องกลับไปไว้ใจประชาชนครับ
กลับไปใช้วิธีการเลือกตั้ง
วิธีการที่ประชาชนเป็นคนตัดสินใจชีวิตของเขาเอง ตัดสินใจเลือกคนที่จะมาทำงานให้เขาเอง จะดีที่สุดนะครับถ้ามาส่วนกลางมากำหนดว่ากติกาเป็นแบบนี้ ผลสุดท้ายมันก็ต้องมีคนไปทำหน้าที่ เลือกแทนประชาชน ซึ่งการเลือกแทนประชาชนเนี่ยเมื่อครับสวชุดปัจจุบันก็มีคนเลือกแทนประชาชน สวชุดนี้ก็มีการเลือกแทนประชาชนเหมือนกัน คล้ายๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้กลับไปที่ เบสิกพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
สวชุดใหม่และหน้าตาของสวชุดใหม่ออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่า มองข้ามจากประเด็นเฉพาะหน้านะครับผมว่าก็คงจะทำให้ มีคำถามมากขึ้นว่าในอนาคตนะครับว่า เรายังควรจะมีสวอยู่อีกหรือไม่ เพื่ออะไรนะครับผมคิดว่าต้องกลับมาประเด็นพื้นฐานนะครับคือ ผมคิดว่าสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกไม่พอใจหรือว่าผิดหวังกับหน้าตาของสวในชุดใหม่นี้นะครับ ไม่อยากจะให้คิดแต่เพียงประเด็นเฉพาะหน้านะครับซึ่งแน่นอนนี่ก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนกันนะครับว่ามีการ ใช้เงินใช้ทองในการได้มาซึ่งสวตามที่มีการกล่าวหากันนะครับมาจริงหรือไม่ก็ต้องเป็นการทำงานหนักของกกต.ซึ่งผมคิดว่าถ้ากกต.ไม่มีผลงานเลยนะครับขณะที่ผู้สมัครหลายท่านยืนยันตรงกันว่ามีการเสนอทรัพย์สินเงินทองในการที่จะให้ไปเข้ากลุ่มเพื่อเลือกสวกันนี้นะครับ อันนี้ก็คงจะ กกต.ก็อาจจะมีปัญหา นะครับในการได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้าบอกว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม 100% ไม่สามารถ ตรวจสอบอะไรได้เลยเนี่ยก็จะเป็นปัญหาแต่ว่า ผมคิดว่าอยากจะให้สนใจมากกว่าประเด็นเฉพาะหน้าด้วยก็คือว่ามันก็คงจะถึงเวลา นะครับที่ จะต้องตั้งคำถามโตๆว่า ในเมื่อเราพยายามนะครับออกแบบสวแล้วก็หน้าตาก็แบบนี้สุดท้ายเนี่ย ต้องกลับมาว่า เราจะมี วุฒิสภาไว้ทำอะไรนะครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องมีนะครับใช่ไหมดีกว่าตอบไม่ได้แล้วก็ต้องพยายามมาออกแบบกระบวนการได้มาซึ่งสวแบบพิสดารแบบนี้แล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อสาธารณะเลยใช่ไหมแต่ถ้าตอบได้ว่ามันยังมีความจำเป็นอยู่ในแง่ของสถาบันทางการเมืองนะครับก็ต้อง ออกแบบการได้มาซึ่งสวให้สอดคล้องกับเป้าหมาย นะครับ ซึ่งวันนี้มันเห็นแล้วล่ะครับว่าความพยายามที่จะหาข้ออ้างว่าต้องมีสวเพื่อเป็นตัวแทนของกลุ่มอาชีพ แล้วมันไม่เป็นจริง นะครับจะออกแบบมายังไงก็ไม่เป็นจริง
ผมก็ขอถอนคำพูดก่อนหน้านี้ที่ผมเคยคุยกับคุณ ชุติมา คือผมเนี่ยเป็นคนมองโลกในแง่ดี ผมมองว่าตอนนั้นมีคนมาสมัครตั้ง 4-5 หมื่นคน
ค่ะ
แล้วก็มีผู้คนหลากหลายอาชีพมา ผมก็คิดว่าเขาน่าจะคัดสรรเลือกกันแล้วก็ได้คนที่มาเป็นสวในระดับที่เราพึงพอใจ
อืม ก็เป็นมีความรู้
ตอนนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ
อ๋อ
สำหรับคนทั่วๆไปไม่ใช่ผมคนเดียวหลายๆคนนะที่เขาคุยกันเนี่ย
ค่ะ
แต่การไม่พึงพอใจเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่าสิ่งที่มันจะตามมาคือความชอบธรรมของสวทั้ง200ท่านเนี่ย
ค่ะ
ในทางการเมืองเนี่ย มัน ต้นทุนต่ำอันนี้จะต้องพึงสังวรเอาไว้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคือความชอบธรรมทางการเมือง
อืม
ของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย มันจะลดน้อยถอยลงเป็นอีก
อืม
อันนี้เป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยถ้าเราไม่ใจเย็น
เนี่ยคนเนี้ย นุชนาถแท่นทองบอกการเลือกสวเหมือนต้องใช้ดวงหรืออำนาจพิเศษมีเงินยังไงก็ช่างก็แพ้อำนาจอยู่ดีมันไม่ใช่ดวงหรอกคุณพี่นุชนาถ คุณพี่นุชนาถแท่นทอง มันไม่ใช่ดวง มันจ้างคนมาสมัคร แล้วก็ให้เลือกคนที่มันต้องการ มันวางแผนมา เข้าใจหรือเปล่า วางแผนมาเอาสวพวกนี้ที่จนๆเนี่ยมันเรียกใช้ง่ายไม่ยี่เง่าไง โยนเศษเงินให้มัน ล้านสองล้านจะผ่านกฎหมายผ่านยกมือให้เป็นนายก เข้าใจหรือเปล่าคุณพี่นุชนาถแท่นทอง เพราะว่าถ้าวันที่10เนี่ย เศรษฐาโดนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าเป็นนายกไม่ได้คนที่จะมาเป็นก็คืออนุทินถ้าสวพวกนี้กกต.รับรองทันมันก็จะยกมือให้ไง เข้าใจหรือเปล่าคุณพี่
ตอบในแง่ของระบบแล้วก็ในแง่ของปัจเจกเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยประชาชนหรือแม้กระทั่งสวหรือผู้สมัครสวเองก็มีความสับสนใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า วุฒิก็ดีหรือว่าเรื่องประสบการณ์ก็ดีเนี่ยมันตรงกันไหมแต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องแยกออกให้ชัดเนี่ยก็คือถ้าเป็นเรื่องของสสที่มาจากประชาชนเนี่ยประชาชนเป็นคัดในอันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ เจตจำนงหรือความตั้งใจของสวแบบนี้เนี่ยคือระบบที่ต้องการให้เป็นตัวแทนของสาขาอาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ได้เป็นการดูถูกเหยียดหยามแต่อย่างใดแต่เป็นการ ตรวจสอบเพื่อที่จะดูให้เห็นว่ามันตรงตามเจตนารมณ์ของสวชุดนี้หรือไม่ที่ต้องการให้เป็นตัวแทนของสาขาอาชีพอันนี้เนี่ยก็ทั้งในเรื่องระบบที่ผ่านมาว่ามีการตั้งว่ามีระบบมีการจัดตั้งหรือไม่มีการโหไหมอันนี้เป็นเรื่องของมหภาคระบบที่กกต.ต้องรีบต้องตอบแต่ว่าในขณะเดียวกันในเรื่องปัจเจกในเรื่องที่เป็นจุลภาคของแต่ละบุคคลว่าคนนี้จบมาที่นี่คนนี้เคยทำงานให้คนนี้คนนี้เกี่ยวข้องกับคนนี้คนนี้โหวตให้ตัวเองศูนย์เนี่ยก็ต้องรีบออกมาตอบเพื่อที่ให้เกิดความมั่นใจเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะกระทบกับความเชื่อมั่นของกกต.เองซึ่งเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงทั้งในแง่ของที่มาในเรื่องของกระบวนการแล้วก็ผลลัพธ์
ค่ะโฉมหน้าของสวที่กำลังจะเข้าสู่สภาบนแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการแก้รัฐธรรมนูญที่พรรคก้าวไกลผลักดันอยู่ขนาดไหนคะ
ผมว่าก็เร็วไปที่จะ ไปตราหน้าหรือว่าเป็นกระบวนการว่าคนนี้สนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่แก้รัฐธรรมนูญก็ต้องให้มีโอกาสให้เขาได้ชี้แจงกับประชาชนตอนนี้มันเร็วไปตรงที่ว่ากกต.เองก็ยังไม่ได้รับรองคุณสมบัติของผู้สมัครที่มีการเรสคำถามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของกกต.ที่จะต้องเรียกร้องความเชื่อมั่นของตัวเองขึ้นมาชี้แจงทั้งในแรกประเด็นก็เห็นว่าเลขาได้เอามาชี้แจงเป็นรายบุคคลบางเรื่องแต่ว่าเรื่องระบบก็ยังไม่ได้ชี้แจงแล้วก็เรื่องปัจเจกของแต่ละคนก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงครบถ้วนก็ต้องรีบทำตรงนี้ให้หมดแล้วก็จะได้บอกว่า road map ในอนาคตเนี่ยว่าจะรับรองภายในเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยก็จะได้มีเพราะว่าหลังจากที่กกต.ได้ตรวจสอบเองเพราะว่าระบบเนี่ยมันไม่ได้ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมหลังจากนั้นเนี่ยพอมันออกมาว่าได้รับการรับรองแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าก็คงจะมีคนที่มีการตั้งคำถามต่ออีกรอบหนึ่งแต่ทั้งนั้นเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้ประเทศมันเดินหน้าได้
เรื่องการเลือกตั้งสวฮะ ทั้งทักษิณ นะฮะหลังจากสมชายวงศ์สวัสดิ์แพ้ เลือกตั้งสวก็ออกมาโวยวาย นะฮะ นักข่าวถามว่าทำไมคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์แพ้เลือกตั้งสวก็นู่นโบยไปนู่นเลย คณะรัฐประหาร <laughs> ต้นเหตุ ทำให้สมชายเนี่ยแพ้การเลือกตั้ง อ้างว่า ไม่เชื่อใจประชาชน นะฮะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั่นก็คงเห็นชัยธวัชก็บอกว่า ไม่ควรจะมีสวละควรจะมีการยกเลิก ก่อนหน้านั้นพรรคส้มไม่ใช่เหรอ นะฮะ ที่ปรากฏว่า นะฮะ เรียกร้องอ้างว่าจะต้องมีสวเพื่อประชาธิปไตย แต่ปรากฏว่า ฝ่ายส้ม สุดท้าย ก็แพ้ นะฮะ สาเหตุที่แพ้ นะฮะ ก็ มาจากสาเหตุหลักๆเพราะอ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย แต่ละฝ่ายก็อ้างเป็นฝ่ายประชาธิปไตยหมด ปรากฏว่า ตอนนี้สวสมชายก็ออกมายืนยัน ว่าในรัฐธรรมนูญเขียนชัดนะฮะมาตรา 33 ว่าการเลือกสวจะต้องเป็นเรื่องของการเลือกลับ นะฮะ ปรากฏว่าพอไม่ลับ เปิดเผย สิ่งที่ตามมาก็คือว่า ขัดต่อรัฐธรรมนูญต้องมีการยกเลิกนั่นคือข้อที่1 2สิ่งที่ผมเรียนมาโดยตลอดนะ บอกว่าการเลือกตั้งสวเนี่ยยังไงก็มีปัญหาโวยวายฮะทั้งทักษิณทั้งฝั่งแดงทั้งฝั่งส้ม ที่แพ้เลือกตั้งสวนะครับบอกว่าจะให้มีการยกเลิกนู่นนี่นั่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับซึ่ง ประเด็นที่น่าสนใจคือสวสมชายแสวงการได้โพสต์ข้อความบอกว่า ยกรัฐธรรมนูญผิดชัดต้อง เลือกกลับ ใหม่ทุกขั้นตอน นะฮะต้องเลือกลับ นะฮะทุกขั้นตอน นะฮะก็ปรากฏว่า เรื่องของเรื่องคือมาตราที่มีการระบุไว้สวสมชายก็บอกว่ามาตรา 33 ของพรบองค์รัฐธรรมนูญว่าด้วยการ ได้มาซึ่งสมาชิก วุฒิสภา คือมาตราสำคัญที่สุด คือการเลือกลับ ทุกขั้นตอน ทั้งการลง บัตรเลือกการนับคะแนนแต่จากการปล่อยให้มีกระบวนการบกพร่องในขั้นตอนต่างๆชี้ให้เห็นว่าการเลือกกันเองในบัตรใบเดียวกัน นับคะแนนจากกลุ่มเดียวกัน ทั้งในอำเภอจังหวัด ทำให้การเลือกตั้งสวครั้งนี้อาจจะเป็นโมฆะเพราะกระบวนการทั้งหมดไม่ลับ นะฮะถ้ารั่ว ตั้งแต่ปล่อยให้คนเข้าไปสมัครได้ ควบคุมการลงคะแนนโหวตรู้ผลการโหวตนะฮะแต่ละราย จบด้วย บล็อกโหวตทุกระดับ ก็กำหนดสมาชิก สภาหัวได้ก็เป็นสิ่งที่สวสมชายออกมา แฉ ผมเรียนมาโดยตลอดนะว่าการเลือกตั้งสวเนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งที่ค่อนข้างจะมีปัญหา นะครับและสุดท้ายจะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าโมฆะตอนนี้เสียงเรื่องของการโมฆะ ก็ ดังมากขึ้น การณรงค์ชันทิศอดีตเลขาปปช.นะฮะก็ออกมาเรียกร้องบอกว่ากกต.ไม่ควรรับรองไปก่อน นะควรจะตรวจสอบข้อกฎหมายให้ชัดเจน ก่อนจะมีการรับรองไปก่อนไม่ใช่ว่ารับรองไปแล้วค่อยมาสอยทีหลัง นะครับก็จะสร้างปัญหาตามมา ซึ่งปรากฏว่าทางกรรมาธิการวุฒิสภาก็บอกว่าเคยบอกกกต.แล้วว่าทำไม่ได้แต่ก็ยังดันทุลัง ทำอยู่ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะการเลือกตั้งสวเนี่ย มันมีการหัวมีการโกง แต่คนที่ชนะฝ่ายชนะมันโกงมากกว่าหัวมากกว่าก็เลยชนะ เริ่มต้นจาก ฝั่ง แดง จ่าย 100,000 ฝั่งส้มโค้งสุดท้ายจ่าย 200,000 นะแล้วก็ฝั่งน้ำเงินจ่าย 300,000 ก็ใครจ่าย 300,000 คนนั้นชนะเอาว่าง่ายๆตอนนี้ก็จะมีการตรวจสอบโวยวายไม่พอใจไอ้คนแพ้ก็ไม่ยอมเพราะจ่ายน้อยกว่าจ่ายไม่ทันซื้อไม่โดนไม่โดนหัวก็เลยโวยวายกันเรื่องมีแค่นี้ แต่ประเด็นคือ ไม่ว่าคุณจะเป็นสีไหน คุณจะยกย่องคนโกง ไม่ว่าน้ำเงิน ไม่ว่าแดงไม่ว่าส้ม วันนี้คนไทยได้เห็นเชิงประจักษ์ก็ยังว่าสุดท้ายนักการเมืองและพรรคการเมืองต้องการเพียง อำนาจ ยึดประโยชน์ของตัวเอง คนนั้นโกง แต่ฉันโกงกว่า ไอ้คนนี้โกงไอ้คนนี้ก็โกงกว่า ใครโกงกว่าแล้วชนะ คนนั้นได้รับการยกย่อง กลายเป็นสุดยอดผู้นำการโกง แล้วก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี นี่คือยุคเวลานี้ที่เราเคยเห็น สภาวะเศรษฐกิจสังคมการเมืองก็ตกต่ำ ตุลาการบริหารนิติบัญญัติ ก็เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า failed state หรือรัฐที่ล้มเหลว นะครับ เรื่องของการเลือกตั้งสว ผมยืนยันมาตลอดยังไงก็เจ๊ง จะเจ๊งด้วยวิธีไหนยังไงก็เจ๊ง นะครับ ยืนยันฟันธงนะนักวิชาการบางคนนะก็ออกมาวิเคราะห์นะ บอกว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย ส้มเนี่ย จะชนะ นะแดงเหลืองน้ำเงินเนี่ย จะพ่ายแพ้ ก็นักวิชาการฝั่งนั้นก็เป็นนักวิชาการฝั่งส้ม นะครับสำหรับผม มองว่า คนพวกนั้น นักวิชาการพวกนั้นนักวิเคราะห์พวกนั้น เขาไม่ได้เรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง เขาเอาปรากฏการณ์มาวิเคราะห์ โดยลืมไปว่าประชาชนตอนนี้หูตาสว่างแล้ว นะครับ และทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปและการเปลี่ยนแปลงรอบนี้ ผมเรียนว่า พลิกฟ้า พลิกแผ่นดินเปลี่ยนประเทศกันเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน